รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD
ร่วมกับ Get Star Digital เสนอ Get Star Art Show
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นเทปพิเศษสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีแขกหลายคนมากเลยนะคะ แต่หนึ่งในนั้นคือพี่อิฐอุปอินทร์ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำ
สวัสดีครับ
mission พิเศษ
ครับ
นะคะ
อือฮึ
<laughs> ว่าจับโยถ่ายแฟชั่น โยถามถึงโปรเจกต์นี้นิดนึงค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้านี้ก็จะเป็นลายของอาจารย์พ่อนะคะอาจารย์สมโภชอุปอินทร์ค่ะ
ครับ คือตอนแรกเนี่ยเราคุยเราจะถ่ายรูปน้องโยเป็น portrait เนี่ยเราก็คิดอย่างน้อยเนี่ยเราก็เอาเสื้อผ้ามาใส่
ค่ะ ค่ะ
จะได้เกิดอะไรไว้ที่มันมีคิดได้ต่อๆไปแต่คราวนี้วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าน้องโยทำได้ดีมากกว่าเสื้อผ้าเพราะงั้นการถ่ายแบบอย่างที่พี่พูดอะสำหรับพี่เนี่ยมันจะ
ค่ะ ค่ะ
flexible
อือหือ
ไปที่หน้างานอย่างที่เราบอกว่าคอนเซปต์วันนี้โปรเจกต์ คอนเซปต์เนี่ยมันจะต้องเน้นไปที่ตัวโยซึ่งเป็นการถ่ายภาพบุคคล
อือหือ ทีมพี่อินในวันนี้เนี่ยค่ะมีใครบ้างนะคะ
มีพี่ติ๋มพันศิริเนี่ยก็เป็นช่างภาพที่เป็นเจ้าของ
อ่า ค่ะ
StudioTemple
ค่ะ
ช่างแต่งหน้าก็เป็นคุณฟ้า
อือหือ
ค่ะสุรปีส่วนทั้งผมก็เป็นน้องโต้งเดชาชัยครับมีทีมงานเสื้อผ้าเป็นของ
ค่ะ ค่ะ
Wonder Tomy
ค่ะ
ซึ่ง Wonder Tomy เนี่ยได้รับ มอบหมายให้ออกแบบเสื้อผ้าโดยที่ใช้ลายของคุณพ่ออาจารย์สมโภชอุปอินทร์นะครับเอามา
อือหือ
เป็น โจทย์ซึ่งเราเมื่อเราจะเปิดบ้านซึ่งเป็นสาธารณะแล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
พอสมควรลองดูว่าเราทำยังไงให้แกลเลอรี่ museum เล็กๆของเราเนี่ย
ค่ะ
มันเลี้ยงตัวมันเองได้
ค่ะ
มันก็เกิดไอเดียคุยกับเพื่อนๆดูเราอาจจะใช้คำว่าเป็น House of อุปอินทร์เป็น Art School
อือหือ
Art Museum และ Art Souvenir Art Souvenir มันก็จะครอบคลุมถึงว่าจะเป็นหนังสือโปสการ์ดเสื้อผ้าร่มแก้วอะไรก็ได้ที่มันเป็นที่ระลึกของการไปชม
ค่ะ ค่ะ
museum ครั้งนี้ฮะพี่ก็ลองดูว่าลองดูนะเมืองไทยมันอาจจะเป็นไปได้เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากมายแต่เราต้องเริ่มถ้าเราไม่เริ่มเราจะไม่รู้ว่าเราจะไปได้ในทิศทางไหนคราวนี้เราก็จะพยายามหาจุดที่เราพอเลี้ยงชีพของเราได้ในอนาคตครับ
อือหือ คราวนี้ว่าอย่างวันนี้เราพูดถึงคอนเซ็ปต์ว่าทำไมถึงได้เลือกช่างแต่ละท่านมาไม่ว่าจะเป็น makeup artist ทำไมถึงต้องเลือกคนนี้
คือทีมเนี้ยเป็นทีมที่พี่คุ้นเคยกันฉะนั้นมันเหมือนหลับตาเนี่ย
อือหือ
เรามาทำงานได้ เรามาถึงปุ๊บเนี่ย เราจะทำงานกันเหมือนแบบ โทรศัพท์มาอ่ะก่อนหน้านั้นเราก็จะส่งรูปคุณโยไป
อะฮะ
ส่งรูปเสื้อผ้าไป
ค่ะ
ส่งรูปมาอ่ะลักษณะนี้คนนี้มีจุดบกพร่องตรงนี้ที่เราคุยกันไลน์นี้ก่อน
อะฮะค่ะ
อ่ะทุกคนเนี่ยมีงานเยอะล้นมือเพราะฉะนั้นการที่จะมาประชุมกันเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาแบบนั้นแต่เราจะใช้วิธีการประชุมออนไลน์กัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นทุกครั้งเราจะทำงานผ่านโทรศัพท์
อือฮึ
เราส่งรูปไปแล้วก็จะคุยกันว่ามันจะออกมาลักษณะแบบไหน
ค่ะ
ซึ่งลักษณะโชว์ลักษณะของโยเนี่ยนะคะเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเน้นที่ตัวบุคคลเพราะฉะนั้นตรงอื่นเนี่ยพี่ก็จะคอยพูดแบบโอเคเสื้อของป๊อปเนี่ยที่ทำมาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เป็นตัว
ค่ะ
main สำหรับวันนี้แต่ว่าเพื่อนๆเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าใจกัน
ค่ะ ค่ะ
นั้นการทำงานที่เป็นทีมงานที่เราเคยคุ้นเคยเนี่ยผลจะดีแล้วก็จะไม่เกิดการเสียใจน้อยใจกันทีหลังสิ่งที่พี่เลือกมาในวันนี้เรารู้สึกว่าเป็นการทำงานแบบ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าก็ได้โดยที่
เฉพาะหน้าใช่
เป็นแบบ มืออาชีพ
ใช่
อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ก็จริงนะคะอย่างที่บอกค่ะอย่างเนี้ยภาพก็จะเห็นแบบมีเอาเชือกนะคะมาลอยมาที่ตรงมือเพื่อให้แบบดูมือซึ่งไอ้ตัวเชือกเนี่ยเป็นเชือกรัดเอวหรือผูกคอก็ได้แต่พอมาอย่างงี้ปั๊บมันกลายเป็นงานที่มันดูออกมาเป็นแฟชั่น
อ่า ครับ ครับ ใช่คือให้มันมีเซนส์หลักอะไรอย่างหนึ่งโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นได้เห็นเสื้อผ้าที่เป็นลายแฟชั่นก็ได้หรือว่าไม่ได้เสียใจว่าเออวันนี้ไม่ได้เห็นเสื้อผ้าลายอาจารย์พ่อนะแต่ว่าเราก็ดีใจที่ได้ทำรูปโยให้สวย
นะคะ ใช่ๆๆๆ ค่ะ ค่ะ
perfect หนึ่งรูปอย่างน้อยโยก็จะมีรูปนี้ที่มีความสุขได้ดูในหลายๆครั้ง
ค่ะ พอมากไปกว่านั้นซึ่งแต่ละคนที่มานี่ก็คือเต็มที่ทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างพี่โต้งทำผมมาถึงปุ๊บมาเลยต้องผมต้องแบบอย่างงี้เลยพี่สั่งมานะคะ
ครับ ฮะ คือโต้งก็แอบส่องไอจีหนูพี่ชอบไปชมว่าหนูยกผมสูงก็สวย
อะฮะ
แล้วก็ตอนหลังโยก็ชอบทำผมลอนๆเยอะใช่ไหมฮะบางคนก็รู้สึกว่าเออคนที่มีรูปร่างอุดมสมบูรณ์นิดหน่อยหรือหน้ากลมหน่อยอาจจะจำเป็นต้องมีผมหยิก
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
เพื่อที่จะต้องให้หน้าเล็กลงแต่พี่โต้งก็พยายามจะเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
revolution อย่างหนึ่งให้เป็นผมตรงซึ่งสามารถทำให้หน้าดูแบบว่าดูเพรียวลง
ค่ะ แล้วก็ส่วนหน้าวันนี้ก็
ก็เป็นพี่ฟ้า
ดูพี่ฟ้าพี่ฟ้าก็ดูแบบเออดูพริ้ง
พี่ฟ้าเนี่ยจะหวานเส้นแกจะหวานคมแล้วก็เท่ฮะแต่ไม่หวานมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วพอมาถ่ายภาพอีกโอ้โฮพี่ติ๋มแบบ
พี่ติ๋มก็จะดึงความ อะไรหลายๆอย่างในตัวเราออกมา
ใช่สิบอกอย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้มแต่ปากยิ้มไม่ได้กับแต่ยิ้ม
แล้วโยชอบไหมครับวันนี้
ชอบมากวันนี้คือต้องบอกว่าสนุกสนุกมากคือโยเคยถ่ายแฟชั่นครั้งสุดท้ายตอนของเปรียวแต่วันนี้รู้สึกว่ามันสนุกคือ
<laughs> ฮะ
ยังไม่รู้ว่าจริงๆนางแบบแต่เรารู้สึกว่าโอเคทีมงานเราทุกคนไว้ใจให้ทำอะไรก็จะทำให้เป็นยังไงทำแล้วเราก็
ครับ
happy กับทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไว้ใจทุกคน
คือจริงๆถ้าเราแบบมีโอกาสได้ทำกันแบบจริงๆอีกครั้งหนึ่งอะพี่ว่าเรื่องการ
ค่ะ
fitting อาจจะต้องมีคืออย่างนี้เหมือนว่าเรามาลองสนุกในสถานการณ์เครียดๆตอนนี้ก่อนให้มันรู้สึกว่าเราลองดู
ค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะถ้ามีโอกาสแล้วก็ฝากตัวเองไว้กับพี่อิฐด้วยนะคะเริ่มแบบติดใจเริ่มติดใจการเป็นนางแบบนะคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวโยขออนุญาตไปสัมภาษณ์หลังจากที่เมาส์นะคะพวกพี่ๆเขาแล้วนะเดี๋ยวไปดูดีกว่าค่ะว่าโยจะสัมภาษณ์ใครก่อนค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ <chuckles>
Guest Star Art Show.
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ ตอนนี้นะคะโยมมานั่งอยู่กับ Makeup Artist ที่สร้างสรรค์ความงามให้กับโยในวันนี้นะคะพี่ฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ฟ้าบอกว่าไม่น่าทำให้เห็นเมื่อกี้ตอนแต่งหน้ามันไม่เป็นอย่างนี้นี่ <laughs> ก่อนอื่นต้องถามพี่ฟ้าถึงคอนเซปต์ของงานวันนี้นิดนึงค่ะ
จริงๆคอนเซปต์ วันนี้ที่แต่งออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นอะไรที่ เอาคลาสสิกเนี่ยมาปรับให้มันเหมาะกับ ชีวิตประจำวันมากขึ้น ให้มันง่ายขึ้นให้มัน มีความ contemporary แต่ก็ยังมีความเป็นน้องโยอยู่
ค่ะ ค่ะ ต้องถามว่าอย่างในส่วนของพี่ฟ้าเองนะคะ ได้ทำในส่วนของ Makeup Artist Fashion นี้มันนานมากแค่ไหนอะคะ
ก็20กว่าปี ก็20 กว่าปีก็เราก็ได้เห็นวิวัฒนาการของเทคโนโลยีมาเรื่อยๆใช่ไหม
เออ ค่ะ
แล้วก็สมัยที่ เป็นฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการทำงานค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ความละเอียดในการแต่งหน้าความละเอียด
ค่ะ
ในความแม่นในการ
ค่ะ
ลงน้ำหนักต่างๆเนี่ยให้มันออกมาผลลัพธ์แล้วเนี่ยออกมามันได้100%อย่างที่เราต้องการ
อือหือ
แต่ถ้ามาสมัยปัจจุบันเนี้ยมันมีดิจิทัลมากขึ้นใช่ไหมมันก็ปรับให้การทำงานเนี่ยง่ายลงง่ายง่ายขึ้นมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งหน้าเนี่ยมันก็ปรับเหมือนที่พี่ปรับให้โยเนี่ยมันก็ดูง่ายขึ้น
ค่ะ
contemporary ขึ้น
ค่ะคราวนี้ว่าอย่างในสมัยก่อนใช่ไหมอย่างแล้วแม้กระทั่งสมัยนี้การทำงานร่วมกันของแฟชั่นเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบหลายๆส่วนนะคะตั้งแต่ต้องมีตั้งแต่แฟชั่นสไตลิสต์ถูกไหมคะแล้วก็ makeup artist hair stylist แม้กระทั่งช่างภาพอันนี้ต้องรวมกันทำงานกันเป็นทีมแล้วมีการ brainstorm กันก่อนไหมคะ
ทุกครั้งนะตั้งแต่เมื่อก่อนจนถึงสมัยนี้ก็ เราก็มีการคุยคอนเซปต์กันก่อนว่าแต่ละครั้งว่าเราเนี่ยอยาก
ค่ะ
ให้มันออกมา
อือหือ
direction ไหน
ค่ะ
แล้วเราก็ follow ไปตาม direction นั้น
ค่ะ
แต่ถ้ารู้ว่าคนคนนี้เวลา brainstorm อาจจะมีไอเดียว่าจะใส่ตรงนี้ไปนิดนึงใส่ตรงนี้ไปไหมมันก็มีการแชร์กัน
คราวนี้ว่าเห็นตอนแรกเห็นพี่อิดมาถึงพี่ก็บอกว่าอ่ะต้องการแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่แต่ละคนก็จะต้องหรือว่าจะเป็นพี่เองก็สามารถที่จะเนรมิตออกมาด้วยความคุ้นเคยการทำงานอันนี้ไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
ร่วมงานกันค่อนข้างบ่อยก็เลย รู้ว่าภาพในหัวของพี่เขาเนี่ย จริงๆแล้วเขาต้องการให้มันไป direction ไหนระดับไหน
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้พอไหม พี่อิดด้วยความที่ เป็นเลือดศิลปินนะ 100%
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เขาจะมีความ art สูงมาก
ค่ะ
มองทุกอย่างเนี่ย direction ของพี่เขาเนี่ยเวลามองเนี่ย เรามองว่าโอเคเขามีความ artistic มาก
ค่ะ
แต่เสร็จแล้วเนี่ยในฐานะที่เราได้ brief มาว่า
ค่ะ
อยากได้ออกมาเป็นแนวนี้แนวนี้แนวนี้เราก็จะมา
ค่ะ
ทอนบางส่วนหรือเติมอะไรบางส่วนเนี่ยที่เป็น signature ของเราเนี่ยใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเจอกันคนละครึ่งทาง
ค่ะ ค่ะอย่าง signature ของพี่คืออะไร
signature ของพี่เป็นคนที่ค่อนข้าง แฟชั่นจัดนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่สมัยเริ่มทำงานทุกคนก็รู้เด็กคนนี้มันกล้าเนาะเด็กคนนี้มันแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
มีการครีเอทีฟที่ค่อนข้างมาก อันนี้มันก็กลายเป็นตัวเรา
ค่ะแล้วพอวันนี้เนี่ยไม่ได้แฟแบบเนี้ยแบบเบาๆ <laughs> อย่างเงี้ยเป็นยังไงพักขัดไหมคะ
มันจริงๆแล้วมันไม่เชิงว่าเบามาก แต่มันก็มี สไตล์มันก็มีกิมมิค
ค่ะ
ของ makeup นิดหนึ่ง
ค่ะ
ด้วยความที่ ทุกอย่างเนี่ยมันทอนให้มันดู plain
ค่ะ
แต่มันก็มี สีลิปสติกที่ค่อนข้าง มีpigment ที่แน่นให้มันดู มีความเร้าใจมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะใช้สีแดง
ปกติเนี่ยอาจารย์ก็จะแต่งหน้านางแบบที่แบบบางๆเบาๆโดนอยู่บานๆเนี่ย
อมส้ม
<laughs> ยากไหมคะพี่ฟ้า
ไม่ยาก เพราะว่าเป็นคนสวยอยู่แล้ว
นี่แหละตั้งแต่เกิดแต่เพิ่มเติมก็สวยตรงนี้ <laughs> พอได้อยู่ใช่ไหมคะพอได้อยู่
ได้ไม่ได้ยากอะไรจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนางแบบคนปกติไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยหน้าที่ของ
ต่อไซส์ไหน อ่า
makeup เราต้องดึง character ของคนนั้นเนี่ยออกมาให้ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่บางส่วนให้เขาดูน่าสนใจมากขึ้นก็แค่นั้นเอง
ก็เห็นตอนที่แต่งตาก็จะดูมีความเป็นฟรุ้งฟริ้งด้วยในครั้งนี้
นิดหนึ่งก็
อะไรเงี้ยนะฟรุ้งฟริ้ง
หยอดให้ดูเก่าๆนิดนึง
ใช่ นะคะแล้วก็แบบปากเปิดสีปากนี่แบบอื้อหือคุณผู้ชมดูสิเลิศมากเด่นมากคราวนี้เนี่ยเกิดว่าจะติดตามผลงานของพี่ได้สามารถตามได้ที่ไหนเห็นบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
เพิ่งเริ่มทำได้สักพักหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ดูได้ที่ช่องอาชีวกุล
อ่า
นะครับ หรือว่าใน
ค่ะ
IG ก็ @อาชีวกุลก็ลองดูกันได้เผื่อ
นี่ นั่นแหละค่ะ
inspire เอาไปใช้
ใช่ แล้วต้องไปดูนะคะต้องตามถ้าไม่ถึงอย่างโยก็จะตาม follow เลยนะคะถ้ายังไงแล้วขอบคุณมากพี่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวนะคะตอนนี้เนี่ยทางนั้นรอแล้วค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปนะคะก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับ ยินดีมาเราไปเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
Guest Star Art Show.
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะเมื่อสักครู่เห็นโยนะคะกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวเนื่องจากว่าตอนนี้โยอยู่ที่ StudioTemple ค่ะ เพื่อที่จะมาถ่ายแฟชั่นเซ็ตชุดของอาจารย์สมโภชอุปอินทร์นะคะ แล้วก็เห็นในภาพแน่นอนตอนนี้เนี่ย อันดับแรกคือทำผมให้สวยนะคะ โดยที่พี่ลี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่น
ครับ
วันนี้ได้คอนเซปต์อะไรมาคะ
วันนี้ได้คอนเซปต์จากพี่อิดนะครับพี่อิดบอกว่าอยากได้คุณโยเป็นลุค
ค่ะ
modern เป็นสาวเปรี้ยวแต่ดูร่วมสมัย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จึงเลือกเปลี่ยนลุคด้วยการ เสริมผมให้ดูแบบหนาขึ้นแล้วเป็นผมตรงเท่ากัน
ค่ะ อืม
มีคุณโยได้ทำแบบสีไฮไลท์อยู่แล้วก็เพิ่ม
ค่ะ
volume ด้วยสีน้ำตาลอ่อนเข้าไปแทรกเข้าไปแล้วก็เติมผมหน้าม้าที่ในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
undercut ให้มันแบบ หน้าม้าตรงดิ่งเพิ่มความ
ค่ะ
modern เปรี้ยวร่วมสมัยครับ
ค่ะจริงๆแล้วการเป็น hair stylist ยากไหมคะ
มันก็ไม่ยากนะฮะเราต้องตอบโจทย์ว่าสไตลิสต์แล้วแต่งาน
อ่า
เอาอย่างนี้ป่ะแล้วแต่งาน
อันนี้พี่ทำงานตรงในส่วนไหนบ้างคะที่ละครมีไหม
ไม่ครับส่วนมากจะเป็นแฟชั่น
แฟชั่นอย่างเดียวเลยคราวนี้ว่าพอเป็น
อย่างเดียวเลย
hair stylist แฟชั่นนี่นะจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง
ครับ ตีโจทย์ให้แตกเวลาบีฟมาจากสไตลิสต์ว่าเขาอยากได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
reference เป็นอย่างนี้หน้าอย่างนี้ผมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ลุคอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
ทำตามโจทย์ที่บีฟกับสไตลิสต์มา
ก็คือจริงๆแล้วมันก็คือต้องการทำงานร่วมกันเป็นทีม
ใช่ทุกอย่างต้องเป็นทีมหมดเลยครับ
ค่ะเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยตอนมาตอนแรกๆบอกเดี๋ยวรอนั้นเดี๋ยวรอดูหน้าก่อนว่าหน้าจะยังไงอ่ะเดี๋ยวรอพี่อิดก่อนว่าพี่อิดจะบีบว่ายังไงพอมาถึง่อ่ะได้ยินว่าเห็นบอกพี่บอกว่าเอาตรงๆไปก่อน
อ่า ใช ใช่ครับ
แต่พอมาถึงโยเห็นนั่งพอพี่อิดบอกว่า อ่ะทันสมัย
<laughs>
สวย modern รู้แต่ว่าต้องสวยๆ <laughs> ทางนี้ก็จะบอกโอเคงั้นจัดให้คือนี่โอกาสในการทำงานร่วมกันเนี่ยมันมีผลในการทำงานแบบ
โอเค
routine work ไหมคะ
มีมากครับมีมากเลยครับเราก็จะรู้ว่าเราจะรู้ใจกับสไตลิสต์ที่เราแบบ
ค่ะ
ทำด้วยบ่อยๆว่าเขาจะรู้ว่าเออเราต้องการลุคอย่างนี้ modern อย่างนี้ออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ตามโจทย์ตามรูปร่างของแต่ละนางแบบแต่ละท่าน
แอบเมาส์สไตลิสต์คนนี้ดีกว่าค่ะ
นะฮะ
พี่อิดเนี่ยเขาต้องแบบลุคแบบไหนโดยปกติที่พี่เกดจะชอบ
พี่อิดจะชอบสไตล์ modern
อืม
แกจะแบบไม่ค่อยไม่ก็วินเทจนิดๆได้แหละแต่ก็แต่ส่วนมากแกจะเน้น
ค่ะ
modern มากกว่า
ค่ะแล้วอย่างในฐานะของ hair stylist มีการแนะนำไหมพอได้เห็นแบบจริงๆแล้วว่าเอ๊ะมันก็น่าจะอย่างนี้นะมีปรับอะไรอย่างนี้
ใช่เราก็จะมีการคุยกันก่อนพี่อิดก็จะโทรมาบีฟก่อนว่าเอออยากได้ว่างานนี้นะเป็นอย่างนี้นะลุคอย่างนี้นะให้เตรียมของมาอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นต้น
เจอแบบบานๆแบบเนี้ย
ไม่เรา
ใช่ไหม
ก็สวยในแบบของเรา
โอ้
ทุกคนทุกคน
ย
ทุกคนสวยเหมือนกันหมด
ค่ะ
ใช
หนักใจในการทำแบบนี้คะ
่ ไม่หนักใจเลยไม่หนักใจเลย
ค่ะออกมาเป็นยังไงคะพอเสร็จแล้วพออยู่ออกมาแล้วได้ดังใจเลยไหมคะ
ไม่หนักใจเลย ได้ดังใจเลยครับสวยเปรี้ย้วลุค
โอ
modern ดูร่วมสมัยและไม่เชย
อยากจะให้แนะนำถึงทริคนะคะสำหรับคนทั่วไปในการว่าจะทำยังไงที่ให้ดูเก๋ดูเท่
ทริค ทริคเหรอครับพี่ว่ามันอยู่ที่แต่ละบุคคลมากกว่า
ค่ะ
ว่าเราแบบ ชอบสไตล์ไหนอะไรยังไงลองกล้าที่จะลองเปลี่ยนแล้วเรามั่นใจกับตัวเองอ่ะมันขึ้นอยู่กับตัวเราเลย
ค่ะเมื่อสักครู่ตอนทำผมมีการแนะนำด้วยบอกว่านี่เป็นทริคเหมือนกันสเปรย์ฉีดผม
อ๋อคุณโยชอบ
ที่สำหรับวันที่ต้องออกงานออกกองเลยต้องแบบเหงื่อเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ออกกล้องออกกล้องบ่อยๆมันเหงื่อเยอะๆใช่ส่วนมากพี่ก็จะใช้เป็นแบบแชมพูแห้งเวลาแบบนางแบบแบบหัวแบบบางทีเขาแบบสระมาเยินมาแล้วมันฟีบเวลาเป่าไดมันจะไม่ค่อยพองไม่ค่อยมี
เหยินมา
volume อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะฉีดก่อนแล้วก็ค่อยแบบมาเซตมาอะไร มันก็จะดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะคราวนี้ว่าถ้าเกิดว่านะคะอยากจะเห็นผลงานพี่เนี่ยเราสามารถติดตามได้ที่ไหน
อ๋อส่วนมากจะเป็นส่วนมากแบบเป็นแฟชั่น ad เป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า
มากกว่าที่จะได้เห็นงานของพี่โต้งใช่ไหมพี่โต้งทำงานห่ลายงานอยู่แอบเห็นว่าโอ้โหเยอะมากให้กับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลย
ใช่ใช อื ม ใช่ <laughs> พอมีบ้างครับพอมีบ้าง
นะคะ กับใครที่ทำรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย
มันพูดยากถึงบางทีคนสวยอยู่แล้วมันก็ต้องทำเพราะว่าผมมันก็ต้องเซ็ตก็ต้องไดร์ก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องแต่งตลอด
ค่ะ
ถึงเขาสวยอยู่แล้วก็ต้องทำ
ทำไมพี่โต้งถึงได้เลือกที่จะเป็นแฟชั่นที่จะเลือกเป็น hair stylist ใช่ค่ะ
มาทำอาชีพนี้ใช่ไหมด้วยความที่เราชอบ การงานอย่างเงี้ยทำผมมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แล้วเราก็เลยแบบว่าเออเฮ้ยมาทำแล้วรู้สึกว่าเออพอเราสวยแล้วแบบ เราก็มีดูแล้วเราก็ ภูมิใจอ่ะ
อ่า
เราก็เห็นว่าเฮ้ยทำให้แบบปรับเปลี่ยนให้คนสวยได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเห็นไหมบอกแล้วไงสวยอย่างเดียวเกิดมาสวยอย่างเดียวไม่พอมันก็ต้องได้มีการเสริมแต่งบ้างถ้ายังไงต้องขอขอบคุณพี่โต้งมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนะคะเราไปดูกันต่อนะคะว่าโยจะสัมภาษณ์ให้ตอนนี้ตื่นเต้นและทีมงานรออยู่เต็มเลยค่ะนี่ค่ะ
ครับ ใช่ ขอบคุณครับ ใช่เดี๋ยวรอดูคุณโยไปถ่ายแบบกันดีกว่าครับ
ค่ะขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเลยค่ะนะคะบริษัทนะคะคาเท่เอแอนส์ค่ะขอขอบคุณมิสตาคลินิกนะคะขอขอบคุณนะคะสีอาร์ติสติกค่ะนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ The Mandadi Heritage นะคะเชียงใหม่และถ้าเกิดใส่กรอบรูปนะคะที่ Sun Shop ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะคลิกไลค์แฟนเพจของรายการ Great Star Art Show หรือไม่ก็ Great Star Art Merit นะคะก็จะมีงานศิลปะดีๆนะคะจำหน่ายในเพจค่ะแล้วก็นะคะส่วนหนึ่งของรายได้นะคะก็จะเอาไปบริจาคเข้ากับมูลนิธิช่างเถิดซึ่งเป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาศิลปะที่เรียนดีมีความตั้งใจเป็นศิลปินในอนาคตค่ะวันนี้โยและทีมงานทุกคนคงลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ